สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ โชคลาภวันที่ 1 กันยายนนะครับ แล้วเราก็ดูดวงกันต่อจนถึง 1 ถึง 15 ครึ่งเดือนแรกนะครับของกันยายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวก็ยังอยู่ดี เป็นเกษตราธิบดีนะ ดาวการเงิน ดาวพุธก็เข้มแข็งเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะ อ่ะตำแหน่งวันที่1กันยานะ ดาวพระจันทร์อยู่เรือนลาภะนี่สวยงามนะครับ สวยงามเลย3กันยาครับ ดาวพระเกตุ นะ ย้ายจากลัคนาเนี่ยไปสู่ภพวินาศนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน6กันยาครับ ดาวพระอังคารกุมลักอยู่นี่ย้ายไปอยู่ที่ภพการเงินนะเป็นมหาจักรซะด้วยนะครับสำหรับดาวอังคารนะครับ8กันยาครับ ดาวศุกร์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะดาวศุกร์เป็นเกษตรการงานก็ดีการเงินก็ดี ตัวเองล่ะเยี่ยมนะแล้วอาทิตย์พุธศุกร์จำไว้ดาวเรียงตัว4 6เอี่ยวแบบนี้นะครับ สวยงาม ถูกต้องตามหลัก Golden Ratio นะและ3เขาเรียงกันด้วยตำแหน่งเกษตรทั้งหมด อาทิตย์พุธศุกร์ นะถูกต้องตามหลักดาราศาสตร์ แล้วก็เรียงตามเขาเรียกว่ามาตรฐานดาวเกษตร คือความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยและส่งผล ในดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์แบบชัดเจน ชัดแจ้ง ตัวตนการเงินการงานและชื่อเสียงเกียรติยศเป็นไงนะชื่นใจไหม ชื่นใจไหมชาวลัคนาราศีสิงห์ และดาวพฤหัสนะเป็นไงเห็นไหมยังอยู่ในราศีกุมเล็งลักนะครับ ดาวอาทิตย์เล็งพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครู เพนครับ ดาวพฤหัสเพนเพราะว่าอยู่เนี่ยเห็นไหมอันนี้โลกอยู่ตรงกลางเห็นไหมดาวอาทิตย์ส่องแสงผ่านเข้าไปตามระบบสุริยะจักรวาลนะครับไปถึงดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นดาวพระเคราะห์รับแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อนกลับมายังโลก นะ คนที่อยู่ในโลกก็ รับผลพลังแสง จากดวงดาว ถูก ไหม รับพลังจากดวงดาวดาวพฤหัสก็คุณธรรม ความรุ่งเรืองความโชคดีเห็นไหมและลัคนาราศีสิงห์เนี่ยรับเต็ม รับเต็มเพราะอะไรนี่ไงสะท้อนไปสะท้อนมาเนี่ยฉันอยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ยเล็งลัคนาสวยงามครับนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เนี่ยวันที่1ดาวพระจันทร์อยู่ภพลาภะย้ายไปเรื่อยๆ2วันครึ่ง2วันครึ่ง2วันครึ่งพอถึงวันที่15เห็นไหมครึ่งเดือนพอดีดาวพระจันทร์ก็ครึ่ง จักรราศีนะไปอยู่ที่ราศีธนูนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะพระจันทร์อยู่ภพลาภะ ในวันที่1เอายังไงดีอ่ะเรามาดูวันที่1กันก่อน วันที่1เป็นวันพุธครับ1กันยายน2564เป็นวันพุธ ดาวสีประจำวัน ก็คือดาวพระราหู นะบริวารอายุเดชสีนี่สีพระราหูพระราหูอยู่ไงภพที่10ภพการงานอยู่ในเรือนศุกร์นะศุกร์ในวันที่1ยังไม่เป็นเกษตรนะยังอยู่ตรงนี้อยู่แต่เขาก็อยู่ในเรือนการเงินซะด้วย อันนี้ก็ดีเหมือนกันดาวศุกร์มันอยู่ในเรือนการเงินเป็นนิด ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรเป็นอุด เขาก็ดึงไปด้วยความเป็นคู่ธาตุกัน นะเขาก็ผสมคือคู่ธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าผสมกันเลย นะสามารถกลืนกินกันได้นะฉะนั้นคุณสมบัติของเกษตรของอุด ก็ดึงให้ดาวศุกร์เนี่ยเขาดีด้วย นะถึงแม้ว่าดาวศุกร์นี่ดึงดาวพุธลงไหมเอาดึงนะดึงด้วยกันเพราะว่าเขาเรียกว่ามันถ่ายเทกันไอ้คนหนึ่งเอาง่ายๆเพื่อนสองคนอ่ะคนหนึ่งโอ้โห เงินเดือนออกไปหมดใช้ไปหมดแล้วอีกคนเงินเดือนเพิ่งออกนะมันก็เลี้ยงข้าวกันได้มันเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะแต่ว่าดูดิเขาเข้มแข็งเขาเข้มแข็งนะครับฉะนั้นถือว่าการเงินเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบแต่อาจจะมีรายจ่ายไปบ้างแค่นั้นเองนะอ่ะดาวสีเห็นไหม เลข8นะเลข8ก็ถือว่าใช้ได้นะครับลัคนาราศีสิงห์นะดาวสีประจำวันอันนี้เอาไปเขาเรียกว่า เอาไปเป็นตัวหลัก นะเอาไปเป็นตัวหลัก เพราะถือว่าดาวสีนี่ก็ถือว่าสำคัญนะครับ คืออาจจะไม่ได้โผล่มาใน จุดโฟกัส แบบเป๊ะๆสำหรับสายวิ่งสายซิ่งนะแต่ว่า สำหรับเขาเรียกว่ามันต้องโผล่มาที่ใดที่หนึ่งนะดาวสีจากสถิตินะครับบางทีอาจจะไปเรื่องของเกี่ยวกับ สลากรัฐบาลอย่างเงี้ยตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้บางคนนะตามไปเอาเลขที่ถูกใจมันก็อาจจะได้รางวัล นะที่4ที่5อะไรอย่างเงี้ยนะบางทีจับที่ตัวนี้ตัวเดียวบางทีมันก็ไปได้เหมือนกันนะครับอ่ะ จุดที่2ครับ ลัคนาเวลาประสงค์ก็คือ 16 นาฬิกาของวันที่ 1 กันยายนเนี่ยลัคนาอยู่ที่ราศีธนู นะครับราศีธนูราศีธนูก็ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนครับ เห็นไหม ใช้ได้นะเนี่ยแล้วดาวพฤหัสเป็นไงล่ะเพนเนี่ยเพนเห็นไหมเล็งลัคนาท่าน ลัคนาราศีสิงห์ก็ดาวพฤหัสก็ให้โชคเช่นเดียวกันนะครับมองลึกลงไปอีกจุดที่เขาเรียกว่า มา เกือบตลอดนั่นก็คือดาวเจ้านวางนะครับลัคนาเขาอยู่ที่ธนูเขาอยู่นวางลูกที่7ครับ เขาอยู่นวางลูกที่7นวางลูกที่7คืออะไรนวางลูกที่7คือดาว ศุกร์นะดาวศุกร์ เนี่ยศุกร์มา2ตำแหน่งแล้ว มา2ตำแหน่งแล้วตำแหน่งอะไรบ้างก็คือราหูเขาอยู่เรือนศุกร์ แล้วศุกร์คืออยู่ที่เรือนการเงินเห็นไหม ดาวศุกร์ก็อยู่ที่เรือนการเงินเนี่ยราหูเขาอยู่ที่เรือนศุกร์ แล้วก็ตีโกนธาตุด้วยเห็นไหม น่าท่านศุกร์ก็มา2จุดแล้วนะ น่ามา2จุดแล้วนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นะครับอีกจุดหนึ่งที่แหม มันก็อุตส่าห์มาแล้วนั่นคือพระจันทร์ครับมันอยู่ในภพลาภะ พระจันทร์นั้นอยู่ในนวาง อยู่ในนวาง อยู่ที่ราศีมิถุนใช่ไหมราศีมิถุน เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะราศีมิถุนเป็นไงอุ้ยเป็นเกษตรอ่ะ <laughs> เป็นเกษตรเป็นมหาอุดอ่ะ นะ เนี่ยคือ ดูดีเลยทีเดียวแล้วมาอยู่ในเรือนการเงินซะด้วยนี่ชาวลัคนาราศีสิงห์แหมเลขให้โชคมันเยอะนะอันนี้เป็นปัญหาที่ ก็ปวดหัวนิดนึงเลขมันเยอะนะเนี่ยถ้าถามพระจันทร์เข้าไปอีกไหมล่ะ นะพระจันทร์มาอยู่ในเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนพุธแต่ถ้าอย่างเงี้ยต้องบอกว่าพุธมีน้ำหนักมากกว่า นะครับพุธมีน้ำหนักมากกว่าอ่ะตามให้สุดเนาะคือให้เลือกกันได้เยอะๆเพราะว่า ดวงใครดวงมันจริงดวงใครดวงมันเดี๋ยวไม่บอกไปเดี๋ยวก็ พลาดขึ้นมาถูกไหมทีนี้ต้องไปเลือกกันเองนะ ดาวจันทร์เขาอยู่นวาง ลูกที่สี่ จตุระนวาง จตุระนวางเป็นนวางของดาวเสาร์ โอ้โหมาแก เหลือสองดวงนะ นวางของดาวเสาร์ทีนี้ก็ต้องเรียงลำดับครับนะเรียงลำดับก่อนนะครับราหูมา ศุกร์มานะครับราหูศุกร์ พฤหัสพุธเนี่ยถ้าจะตัดนะ ถ้าจะตัดก็ต้องตัด นี่ไป นี่คือที่มีกำลังนะอันนี้คือเราดูตามหลัก โหราศาสตร์เนาะเราดูกันที่กำลังของดาวตำแหน่งของดาวนะครับ เนี่ยประมาณนี้อันนี้คือเน้นๆแล้วแต่ถ้าเกิดว่าต้องการ ผสมบวกเพิ่มอะไรไปก็พระจันทร์ก็ดูดีนะครับพระจันทร์ก็ดูดี พระจันทร์ก็ดูดีดาวแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านชอบดาวอาทิตย์ก็ถือว่าใช้ได้เพียงแต่ว่าอาทิตย์เนี่ยเขาเจอกับดาวอังคาร เขาเจอกับดาวอังคาร ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เป็นคู่ศัตรูกันแต่ถ้าไม่ประมาทก็ดาวอาทิตย์ ก็ถือว่ามีนัยยะเช่นเดียวกันนะเพราะว่าอาทิตย์เขาเป็นมิตรกับครูเขาเล็งกันเห็นไหม ทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เราต้องดูโดยรวมด้วยเราต้องดูโดยรวมโดยรวมนี่ต้องบอกว่า ราหู ศุกร์ พฤหัสพุธอันเนี้ยแทบจะทุกราศีที่สามารถ ตามได้ กรณีแล้วก็ราศีสิงห์นี่ก็คือ ชัดอะว่ามันตามในพื้นดวงนะครับตำแหน่งดวงดาวมันส่งผลดีต่อดวงทีนี้ถ้าเกิดเอาส่งผลดีต่อดวงมันก็ต้องมีพระจันทร์กับ พระอาทิตย์มาด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องดูนะครับ ทีนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะมันอยู่ที่
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ